อ่าเฮามาเสร็จเฮาต้องกราบกราบท่านกราบท่านอ่า อ่ากราบอ่า ตอนเนี้ยท่านเขาถือว่าเป็นเป็นเนื้อนาบุญของเฮา อ่าเปิ้นเฮาเป็นตนบุญของเฮา อ่าเดี๋ยวอ่าอ่านั่งนั่งดีเลยแล้วผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ ว่าทำไมตอนเนี้ยท่านเป็นตนบุญเป็นตนบุญของบ้านเลยนะ นะตอนเนี้ยเป็นตนบุญของบ้านเพราะอย่างเขา เขาทรงท่านเนี่ยมาเป็นลูกพุทธเจ้านะตอนเนี้ยท่านเป็นลูกพุทธเจ้า ท่านทำบุญทำกุศลอย่างต่างๆเนี่ยมันได้เขาก็ต้องมามาเชื่อมต่อท่านเขาก็จะได้บุญอะไหลออกมา เหมือนกับว่าท่านท่านน้ำท่านมีเป็นโอ่งอะเนาะเขาก็ต้องต่อเอาต่อแป๊บอะมาต่อเข้าเข้าเข้าไปหาเขาต่อแป๊บเข้าในใจเขาต่อแป๊บเข้าในใจเขาเห็นเนาะอันเนี้ยฉะนั้นเขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นภรรยาเป็นนู่นเป็นอดีตเนาะอ่าเนี่ยเขาต้องมาเชื่อมต่อบุญกุศลเพราะอันเนี้ยเวลาท่านก็ไม่ได้อยู่อยู่นักเขาต้องรีบ อ๋อมาสร้างกุศลพร้อมกับท่านถือว่าเหมือนกับครูบาบุญจุ่มอ่ะเปิ้นฮอดตมบุญเจ้าก็ใครๆก็ต้องไปทำบุญกับท่านเนี่ยไปอ่าท่านนี่นี่ก็ขอไปส่วนร่วมเนอะตมได้มาก็เอาเงินบางคนมีเงินก็เอาเอาแฮงอ่ะตานแฮงเห็นเนาะอันนี้เขาเหมือนกันเขาว่าท่านจะมาสร้างกุศลนะตอนเนี้ยเขาต้องมาร่วมท่านเนาะอ่าถ้าหากว่าเขาแบบมีการมีงานตรงนู้นละเขาก็จะมาร่วมทำกับท่านเพื่อหยังเพราะว่าท่านต้องนำพาเปิดห้องว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเหมือนกับว่าอ๋อ อ่าที่อำเภอไปทำบัตรต่างด้าวอย่างนี้ก็เออเสนอประจานี้คนในอำเภอเท่านั้นที่มีสิทธิ์เซ็นยออ่ามีสิทธิ์เซ็นในอำเภอมีสิทธิ์อนุมัติอย่างปนี้อันนี้ก็เหมือนกันเปิ้นมาอยู่ในพระในผ้าเหลืองในพระพุทธเจ้าเปิ้นมีสิทธิเอทำนู่นทำนี่อย่างเยอะแยะเลยอ่าที่เป็นบุญกุศลเป็นมหากุศลเขาก็ต้องมามารวมถ้าหากว่าบ่รวมเนี่ยเดี๋ยวกรรมตระกูลเฮาเมียมันเฮาได้แก้บ่ได้แก้ไขนะเดี๋ยวชีวิตเขาก็เนี่ยอย่างมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคอ่ะ เขามีปัญหาอุปสรรคในเมื่อท่านออกไปมันมันก็เชื่อมันก็ผสมกันอีกละเนี่ยณตอนเนี้ยท่านท่านนี่มาเลยเพื่อมีบุญกุศลไปเคลียร์วิบากกรรมเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอย่างต่างๆเนี่ย เมย์ อ่าน้องเมย์โอเคนะเข้าใจนะอ่าแล้วณตอนนี้เขาได้ทำงานทำการยังก็
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
อ่าได้ทำเอเอเขาเขาก็มาก็มามามาร่วมทำกับหลวงพี่อ่ามันก็เป็นบุญกุศลนี่ โอเคนะอืม อ่าดีละวันนี้หลวงพ่อเปิ้นก็ฮืองานวันนี้มาอยู่สามอย่าง อ่าฮือมามาสามอย่างหนึ่งหลวงพ่อเปิ้นปลูกต้นต้นบักกล้วยกา แล้วก็แล้วก็กิ่งมันมันมันจะหักได้มันง่วงมีเนาะหลวงพ่อก็อยากจะให้เราไปไปล้อมอ่ะล้อม เออใช่ไปดามกิ่งมันตัวอ่าไปกำกิ่งอ่ะอย่างที่หนึ่งละอย่างที่สอง หลวงพ่อฮือเกี่ยวกับอย่างหัวป้ายหรือว่าต้นอย่างหัวป้ายมันล่มหรืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมจะซักถามพระนี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็อย่างที่สาม อย่างที่สามเมื่อกี้อ๋อเกี่ยวกับอ่าตีเฮาโต๊ะห้อมว่าหลวงพ่อว่ามีอยู่สี่อันน่ะ
ครับ
สี่อันก็จะฮื้อยะหมดฮื้อครบทั้งสี่อันหมด
อืม
งานวันนี้ตอนบ่ายมีอยู่สามอย่าง
ตู้ ตู้เหมาะเฮ็ดก็ตู้ทำนะ
ใช่ อืมใช่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเป็นลูกมือ อ่าเป็นลูกมืออ่าที่แรกอาจารย์ก็ว่าเอออาจารย์จะมามานี่ตัวโอ้ อ่าพิจารณาแล้วโอ้มันต้องฮือญาติพี่น้องมาช่วยพ่อเป็นเปิดต้องนำพานำพาตระกูลน่ะอ่าเพราะว่าตระกูลเขามีวิบากเลยมีวิบากเดี๋ยวเจ็บไข้เจ็บเมื่อยเดี๋ยวเนี่ยอย่างเนี่ยการเนี่ยงานแล้วมันจะมีปัญหาอุปสรรคมาเพื่อเนี่ยก็จะได้มาแก้ไขแล้วท่านก็มาเป็นผู้นำเลยเนี่ยเนี่ยท่านบวชท่านก็บัจใจบวชเปล่าๆท่านก็มาศึกษาธรรมะพุทธเจ้า
สิ่งดีเพื่อเติมสิ่ง
นะศึกษาธรรมะ
ซื้อง่ายๆก็
ไม่ดี
<laughs> มาเลยอันนี้ก็ต้องถามทางนี้ด้วย ง่ายๆง่ายๆเนาะ
อยู่สักเดือน
สืบ
สบายใจก็
กัน
อันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันคุยกันเองว่ายังไงแต่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ ความรู้เพราะว่าอันเนี้ย
ไปยัง
ท่านก็จะเป็นผู้นำครอบครัวเนาะ ครอบครัว ถ้าหากว่าเขาเขามีปัญญามีความรู้อย่างต่างๆเขาไปเนี้ยไปจุงครอบครัวครอบครัวก็เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวบัณฑิตครอบครัวที่มีความรู้มันก็จะได้ผิดกันก็ก็จะได้อยู่ด้วยกันม่วนมีความสุขเนาะแต่เขามีความรู้เขาไปเนี่ยอย่างผิดมาเนี่ยหรือว่าเขาไปเนี่ยมันเข้าใจกันแล้วมันก็ผิดโหกันเนี่ยอ่าอยู่ด้วยกันก็ผิดโหกันก็ว่าเอออยู่ด้วยกันถ้ากันมันใจนะอันเนี้ยเห็นเนาะต้องอ่าเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนรู้ธรรมะธรรมะการครองเรือนอ่าฆราวาสธรรมอ่าอู้ง่ายธรรมะทั้ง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 โลกและธรรมะทางทางธรรมตัวอ่าเรียนทั้งสองอย่างควบคู่